สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ป๋อโพสต์ร่ายยาวเริ่มตามยุคนี้ไม่ทัน เป็นนักแสดงมากฝีมือครับที่หล่อและเก่งมากๆสำหรับป๋อณัฐวุฒิมีผลงานในวงการบันเทิงออกมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ป๋อยังทำหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวอย่างดีครับ ดูแลทั้งภรรยาอย่างเอ พรทิพย์และลูกชายทั้งสองคนน้องภูดิส น้องเผามักจะมีความน่ารักและสดใสของสี่คนพ่อแม่ลูกออกมาเสมอ ล่าสุดป๋อออกมาร่ายยาวหลังเริ่มไม่เข้าคนในยุคสมัยนี้ โดยระบุว่า อย่าเพิ่งด่านะ แค่จะบอกว่าเราเริ่มตามยุคนี้ไม่ทันแล้วจริงๆว่ะ ยุคนี้มันไวสุดๆ เทคโนโลยี ความคิด วิธีปฏิบัติ วิธีปฏิเสธ การมีชีวิต การใช้ชีวิต ทุกอย่างมันเติบโตรวดเร็วมากๆ ถ้าจะบอกว่าเรามาจากดาวคนละดวงนี้ไม่ผิดเลยนะ เราเริ่มคิดไม่เหมือนกับคนยุคนี้หลายเรื่อง แต่ไม่ผิดไม่ถูกนะ เราเคารพคุณ เราเคารพวัยรุ่น เราเคารพเด็กๆที่นายกล้า หลายเรื่องที่เราไม่กล้าแม้แต่จะคิด เราถูกเลี้ยงถูกสอนมาอีกแบบจากดาวของเรา เราก็พยายามปรับตัวกับดาวดวงนี้แต่ยากเหลือเกิน บางอย่างมันเป็นเรื่องจริงและเรื่องที่ดีมากๆจนเราแอบชื่นชมเด็กๆอยู่เสมอ แต่เรายังคิดแบบเดิมอยู่นะ เพราะชิปในสมองเราเป็นรุ่นเก่า พยายามอัปเดตอยู่แต่โปรแกรมมันไม่รองรับแล้ว ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดเลยมั้ง ถึงจะอัปเดตได้ ไม่เป็นไร เราคิดมาแล้วว่า respect คือเรื่องที่เราทำได้เลย แล้วบาดเจ็บน้อยที่สุดคือยอมรับและเคารพในทุกการเปลี่ยนแปลงและแตกต่าง แต่ต้องทำทั้งหมดนะ ช่วยกัน เพราะเราก็ยังรักดาวของเราอยู่ เราคิดถึงดวงดาวของเราเสมอ เพราะมันยังอยู่ใน library ของเรามาตลอดหลายๆอย่างที่มันตกยุคไปแล้ว แต่มันยังเป็น favorite picture ของเราเสมอมา หวังไว้ในใจว่าจะเข้าใจเรานะ แล้วเราแอบเชื่อนะ ว่าเราไม่จำเป็นต้องมาจากดวงดาวเดียวกันหรอก แต่เราหมุนรอบกันและกันในระบบดิจิตอลสุริยะจักรวาลแบบนี้ได้ ถ้าเราถูกดึงเข้าหากันไว้ด้วยแรงดึงดูดอันเดียวกันที่เชื่อว่าความรัก #สู้ๆวัยรุ่น งานนี้ทำเอาหมูพิมพกาเข้ามาชื่นชมเลยว่าพี่ป๋อเขียนดีมาก พี่ป๋อต้องรอลูกชายโตนะ แล้วเขาจะมาช่วยพ่อ restart up level อยู่ใกล้วัยรุ่นหัวใจจะวัยรุ่นตาม ลูกก็เริ่มไม่วัยรุ่นแล้ว อาจต้องรอรุ่นหลานมาช่วย up level อีกที เขียนดีมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข่าวจากกบข่าวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ